สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Your Universe โดยต้นฉบับของคลิปชื่อว่า Telepathy How to Send a Telepathic Message to Someone Law of Attractions ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ โทรจิต วิธีการส่งข้อความทางจิตไปหาผู้อื่น กฎแห่งแรงดึงดูด เอาละครับ เราลองมาฟังเนื้อหากันดูดีกว่าว่า เราสามารถส่งอิทธิพลทางความคิดไปหาผู้อื่นได้อย่างไรกันบ้าง คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า สามารถใช้ความคิดของตัวเองเพื่อโน้มน้าวผู้อื่นได้บ้างหรือไม่ หากคุณได้ติดตามช่องนี้มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน คุณจะรู้ว่าความคิดของคุณจะถูกสะท้อนกลับมาหาคุณเสมอด้วยโฮโลแกรม ของสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ภายนอก กฎแห่งการถ่ายทอดความคิดเป็นสิ่งที่มักเรียกกันว่า โทรจิตหรือเทเลพาธี โดยระบุว่าการสั่นสะเทือนของความคิดเรานั้นสามารถส่งอิทธิพลต่ออารมณ์ ความคิดและการกระทำของผู้อื่นได้ด้วย พูดง่ายๆว่านั่นก็เป็นเพราะคนอื่นๆเหล่านั้นก็ล้วนเป็นแง่มุมหนึ่งของตัวเราด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ โทรจิตคือการถ่ายทอดความคิดของเราออกไป และส่งผลทำให้ผู้อื่นสะท้อนกลับมาเป็นประสบการณ์ตามความคิดหลักที่เรามีอยู่ ในเรื่องนี้มีกระบวนการหลายอย่างได้ถูกพูดถึงบน YouTube และได้รับความนิยมด้วย แต่ฉันจะแสดงให้คุณเห็นในคลิปวิดีโอนี้ในภายหลังว่า เราสามารถทำสิ่งนี้เพิ่มเติมในแบบทรงพลังที่มากกว่าที่คุณเคยได้ยินมา รวมทั้งจะปรากฏเป็นผลลัพธ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์เพียงใด ที่จริงคุณก็ทำสิ่งเหล่านี้มาตลอดอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้คุณจะสามารถทำอย่างจงใจเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ต้องการได้มากยิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่น โทรจิตและการถ่ายทอดความคิดไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่มันอาจเป็นแนวคิดที่ไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเท่าเมื่อก่อน โดยความสามารถนี้มีรากฐานมาตั้งแต่สมัยโบราณ และได้รับการพูดถึงโดยเหล่าผู้นำความคิดหลายคน รวมทั้งยังได้รับความสนใจจากหน่วยงานต่างๆ เช่น CIA อีกด้วย จากหนังสือชื่อโทรจิตทางจิตวิญญาณ Spiritual Telepathy โดยคอลีน มอโร เธอกล่าวไว้ว่า คำสอนนี้สามารถพบได้ในวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งในสมัยโบราณและสมัยใหม่ ในทุกวัฒนธรรม พื้นที่บริเวณช่องท้อง หรือ Solar Plexus เป็นกุญแจที่สำคัญ คาฮูน่าผู้ซึ่งเป็นนักบวชพื้นเมืองของฮาวายเชื่อว่า ข้อความโทรจิตได้ถูกส่งตรงมาจากช่องท้องของคนคนหนึ่ง ไปยังช่องท้องของอีกคน จากที่คาฮูน่าบอกนั้น อักกาหรือกายทิพย์ของคนคนหนึ่งจะส่งนิ้วมือหรือสายใยของสารอักกาออกไปสู่ช่องท้องของอีกคน สารเหนียวนี้ได้เชื่อมโยงทั้งสองคนไว้ด้วยกัน เหมือนกับเป็นใยแมงมุมสีเงินที่สารของโทรจิตก็จะถูกส่งออกไปตามสายใยเหล่านี้ หลังจากที่ตัวตนตามสัญชาตญาณหรือตัวตนระดับต่ำได้รับข้อความแล้ว มันจะถ่ายทอดข้อมูลไปยังตัวตนที่มีเหตุผล หรือเป็นตัวตนกลางที่ผุดขึ้นมาในใจ เหมือนเป็นความทรงจำ เมื่อมีการสัมผัสกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า สายใยก็จะถูกถักทอจนกลายเป็นเกลียว ซึ่งจะไปสร้างความผูกพันทางกระแสจิตที่แข็งแกร่งระหว่างคนสองคน สายใยอักกาสามารถส่งให้คนแปลกหน้าได้ด้วยการมองดูหรือการจับมือ คนป่าในแอฟริกาก็สื่อสารกันในลักษณะเดียวกันนี้ นักมนุษยวิทยาแบรดฟอร์ด คีนีได้ค้นพบว่าคนป่าแห่งทะเลทรายคาลาฮารีเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเชื่อมโยงกันโดยกระแสสีเงินแห่งพลังงานที่แผ่ขยายจากสะดือข้างหนึ่งไปยังอีกข้าง คนป่าใช้เส้นแนวนอนเหล่านี้เป็นเหมือนสายโทรศัพท์เพื่อส่งและรับข้อความที่มาจากโทรจิต ชาวพื้นเมืองออสเตรเลียเชื่อว่ามีวี่ของพวกเขาสามารถทำให้เกิดการมองเห็นหรือการได้ยินจากระยะไกลได้ คำว่ามีวี่แปลว่าจิตวิญญาณหรือสัญชาตญาณที่ตั้งอยู่บริเวณลิ้นปี่ มีวี่มีอยู่ในตัวทุกคนซึ่งเป็นการถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกโดยสำหรับหมอยาแล้วจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากพวกเขาจะใช้มันเพื่อขจัดความเจ็บปวดและไปเยี่ยมเยียนจิตวิญญาณคนตาย มีวี่ที่เข้มแข็งยังสามารถช่วยมองเห็นนิมิตและทำนายเหตุการณ์ในอนาคตได้อีกด้วย ผู้นำทางความคิดเช่นวิลเลียม วอลเกอร์ แอตคินสันและเนวิล ก็อดดาร์ดได้อุทิศหนังสือทั้งเล่มให้กับหัวข้อที่พูดเกี่ยวกับการถ่ายทอดความคิด วิลเลียม วอลเกอร์ แอตคินสันอุทิศหนังสือทั้งเล่มให้กับหัวข้อที่ชื่อว่า Telepathy โทรจิต ทฤษฎี ข้อเท็จจริงและข้อพิสูจน์ ส่วนเนวิล ก็อดดาร์ดก็อุทิศส่วนหนึ่งในหนังสือ Pray คำอธิษฐาน ศิลปะแห่งความเชื่อ ในหนังสือของเนวิลได้กล่าวไว้ว่า เพื่อนที่อยู่ห่างไกลออกไปนับพันไมล์ได้ฝังรากลึกอยู่ในจิตสำนึกของคุณ ผ่านทางความคิดยึดมั่นที่คุณมีต่อเขา การคิดถึงเพื่อนที่คุณปรารถนาจะให้เขาเป็นภายในใจของคุณ โดยเชื่ออย่างมั่นใจว่าภาพที่เป็นนามธรรมจะเป็นความจริงราวกับมันกลายเป็นรูปธรรมจนมันจะไปปลุกสภาวะที่สอดคล้องให้ตื่นขึ้นในแบบรูปธรรมนั้นได้ ผลที่เกิดขึ้นจะชัดเจนราวกับมีสาเหตุที่ซุกซ่อนเอาไว้ โดยที่คนคนนั้นจะแสดงสภาวะที่ตื่นขึ้นภายในตัวเขา โดยยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงของการกระทำดังกล่าว ภาพลวงของเจตจำนงเสรีของคุณนั้นขึ้นอยู่กับการเพิกเฉยของสาเหตุที่ส่งผลให้คุณลงมือกระทำสิ่งต่างๆ การอธิษฐานขึ้นอยู่กับทัศนคติของจิตใจเพื่อความสำเร็จ และไม่ได้ขึ้นอยู่กับทัศนคติของคนคนนั้น บุคคลไม่มีพลังที่จะต่อต้านแนวคิดนามธรรมที่คุณควบคุมเกี่ยวกับตัวเขาได้ เว้นแต่สถานะนั้นได้ถูกยืนยันว่าเป็นความจริงโดยคุณ มันคือสถานะที่เขาไม่สามารถปรารถนาให้เป็นจริงได้ในแบบอื่น ในกรณีนี้มันจะหวนกลับมาหาคุณในฐานะของผู้ส่ง และจะเกิดการตระหนักรู้ขึ้นในตัวคุณ แม้ว่าสิ่งนี้อาจดูไม่น่าเชื่อสำหรับจิตใจที่ไม่เปิดรับแนวคิดนี้ แต่มันก็ได้รับการพิสูจน์มาแล้วหลายครั้งว่าเป็นเรื่องจริง และเราทำสิ่งนี้มาตลอดเวลาด้วยความคิดที่เราคิด คุณคิดถึงใครบางคนบ่อยแค่ไหน แล้วจู่ๆเขาก็ติดต่อมาหาคุณ หรือคุณบังเอิญไปเจอคนคนนั้น หรือเขาติดต่อมาหาเพื่อบอกคุณว่ากำลังคิดถึงคุณในช่วงเวลานั้นพอดิบพอดี ในหนังสือเล่มเดียวกันของเนวิลเกี่ยวกับกฎแห่งการส่งผ่านความคิด เขาได้กล่าวว่าเวลาและพื้นที่นั้นเป็นสิ่งที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับกฎแห่งจักรวาล ระยะทางเป็นสิ่งที่ถูกรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสเชิงรูปธรรม ที่ไม่ได้มีอยู่จริงในจิตแห่งนามธรรม เวลาและพื้นที่เป็นเงื่อนไขทางความคิดเพียงอย่างเดียว โดยที่จินตนาการสามารถก้าวข้ามพวกมันและเคลื่อนที่ไปในเวลาและพื้นที่ในใจได้ ทั้งที่ในทางกายภาพนั้นจะมีการแบ่งแยกกันจากระยะห่างหลายพันไมล์ก็ตาม คุณก็สามารถอยู่ในระยะที่ราวกับว่าพวกคุณอยู่ด้วยกันที่นี่ จินตนาการสามารถเปลี่ยนฤดูหนาวให้กลายเป็นฤดูร้อน เปลี่ยนนิวยอร์กให้เป็นฟลอริดาและอื่นๆได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาที่จะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนเดิมในทางนามธรรม สิ่งที่คุณปรารถนาไม่เคยห่างไกลอย่างแท้จริงเลย จากความใกล้ชิดอันแรงกล้าของมันทำให้เกิดความห่างไกลจากการสังเกตทางประสาทสัมผัส มันดำรงอยู่ในจิตสำนึก และจิตสำนึกก็อยู่ใกล้กว่าลมหายใจ และใกล้กว่ามือและเท้า ในเรื่องของเวลาและพื้นที่ไม่ใช่สิ่งที่เกี่ยวข้อง มีแหล่งข้อมูลอื่นที่พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา และในระยะเวลาที่ไม่นานเท่าไหร่ด้วย ในปี 1983 CIA ได้เขียนบทวิเคราะห์เกี่ยวกับประตูของประสบการณ์ พวกเขาได้อ้างถึงหลายสิ่งหลายอย่าง รวมถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปของจิตสำนึกมนุษย์ ที่มีแนวโน้มว่าอยู่เหนือกาลเวลาและพื้นที่ การสำรวจในเรื่องนี้ดั้งเดิมได้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการตรวจสอบว่า แนวคิดเรื่องการควบคุมจิตใจและการสะกดจิต จะสามารถนำมาใช้ในการจารกรรมได้หรือไม่ รายงานระบุว่า ด้วยการเสริมสร้างความกว้างและความถี่ของคลื่นสมองซีกซ้ายและซีกขวาที่ถูกส่งออกไป มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตสำนึก สามารถเคลื่อนที่ไปอยู่นอกเหนือขอบเขตทางกายภาพ โดยหลีกหนีจากข้อจำกัดของเวลาและพื้นที่ได้ในที่สุด รายงานระบุว่าจักรวาลเป็นระบบของการมีปฏิสัมพันธ์ของสนามพลังงาน กับการแปรผันของพลังงานที่สร้างสภาวะที่แตกต่างกัน มันเชื่อมโยงจิตสำนึกของมนุษย์ว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการสั่นสะเทือนของพลังงาน รวมทั้งระบุว่า พลังงานนั้นสามารถเคลื่อนที่ไปเหนือกว่าความเป็นจริงทางกายภาพ และจูนเข้าสู่สนามพลังงานบริสุทธิ์เพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง ผ่านการเชื่อมต่อกับพลังงานอื่นที่มีอยู่ มันเป็นกายทิพย์ของเราซึ่งมีความสามารถในการส่งและรับข้อความโทรจิต หรือสิ่งที่เรียกว่าการถ่ายทอดความคิด เราอาจยังไม่เข้าใจความสามารถหรือข้อจำกัดทั้งหมดของโทรจิต แต่ก็มีการค้นพบว่าการถ่ายทอดความคิดนั้น ไม่จำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อทางกายภาพระหว่างคนสองคนก็ได้ มีการทดลองและการศึกษามากมายที่สามารถค้นเจอได้ง่ายๆ มากมายในประเด็นนี้ ที่แสดงให้เห็นว่าความคิดนั้นสามารถและจะถูกส่งผ่านไปได้เป็นระยะทางไกล และแม้กระทั่งระหว่างคนที่คุณไม่เคยพบเจอกันมาก่อน ดังนั้นหากคุณฟังถึงตรงนี้ คุณอาจกำลังต้องการส่งหนึ่งหรือสองความคิดออกไป ซึ่งฉันจะบอกวิธีการว่าจะต้องทำอย่างไร ด้วยสองวิธีที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง จำไว้ว่าอาจต้องใช้เวลาในการฝึกฝนสักเล็กน้อย เพื่อกำหนดเป้าหมายได้อย่างเหมาะสม เมื่อคุณทำเช่นนั้นโดยเจตนา และถ้าคุณมีเพื่อนที่สามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อทดสอบและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง คุณอาจพบว่ามีทั้งประโยชน์และสนุกสนาน แม้ว่าอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้ เพราะคุณก็ส่งความคิดของคุณออกไปตลอดเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำอย่างจงใจในกระบวนการนี้ ซึ่งคุณต้องตัดสินใจก่อนว่ากำลังจะถ่ายทอดความคิดเหล่านี้ไปให้ใคร และจะถ่ายทอดอะไรออกไปสู่คนคนนั้น ให้ถามตัวเองว่าผลลัพธ์อะไรที่ฉันต้องการที่จะบรรลุ จำสิ่งที่เนวิลได้บอกไว้ในหนังสือของเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไหม บุคคลไม่มีพลังที่จะต่อต้านแนวคิดนามธรรมที่คุณควบคุมเกี่ยวกับตัวเขา เว้นแต่สถานะนั้นได้ถูกยืนยันว่าเป็นความจริงโดยคุณ มันคือสถานะที่เขาไม่สามารถปรารถนาให้เป็นความจริงแบบอื่นได้ ในกรณีนี้มันจะหวนกลับมาหาคุณในฐานะของผู้ส่ง และจะทำให้เกิดการตระหนักรู้ในตัวคุณ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ กระบวนการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในลักษณะที่ดี และสร้างผลลัพธ์ที่ดีงามต่อบุคคลนี้ สิ่งที่คุณได้ทำหรือปรารถนาให้เกิดแก่ผู้อื่น คุณก็กำลังทำและปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยเช่นกัน ดังนั้นจงใช้วิธีการเหล่านี้อย่างชาญฉลาด เมื่อคุณตัดสินใจว่าข้อความของคุณคืออะไร และคุณจะส่งข้อความนั้นไปถึงใคร ให้คุณนำคนคนนั้นเข้ามาไว้ในใจ และจินตนาการว่า คุณทั้งสองกำลังจ้องมองกันอยู่ ในขณะที่คุณทำแบบนี้ ให้มองลึกเข้าไปบริเวณพื้นที่ระหว่างคิ้ว และพูดข้อความของคุณในบริเวณนี้ นี่เป็นจุดที่คุณจะได้รับสารหรือข้อความจากปัญญาญาณทั้งหมด หากคุณเป็นคนประเภทใช้การมองเห็นเป็นหลัก คุณอาจต้องการจินตนาการถึงคำว่า แทรกซึมเข้าสู่จิตใจของเขาผ่านทางศูนย์พลังงานนี้ และเมื่อคุณพูดข้อความ คุณอาจเลือกที่จะทำเช่นนี้ด้วยวาจาหรือในใจก็ได้ แต่ด้วยการสร้างทางจิตนี้ คุณกำลังพูดข้อความหรือถ่ายทอดความคิดไปสู่จิตใจของคนคนนั้น ผ่านทางศูนย์พลังงานแห่งปัญญาญาณ ซึ่งคือจักระตาที่3 การทำเช่นนี้เพียงครั้งเดียวก็เพียงพอสำหรับการจินตนาการแล้ว แต่บางคนก็ชอบที่จะพูดข้อความซ้ำๆหลายครั้ง ให้คุณทำในแบบที่รู้สึกสบายใจมากที่สุดสำหรับตัวคุณเองและสำหรับระบบความเชื่อที่คุณมี อย่าทำถ้ามันรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ต้องทำ ไม่เช่นนั้น คุณจะไปเพิ่มการต่อต้านให้กับกระบวนการทั้งหมด เมื่อคุณทำสิ่งนี้เสร็จแล้ว ลองจินตนาการว่า บุคคลนี้ได้ตอบกลับในลักษณะเดียวกับที่คุณคาดหวัง ให้พวกเขาตอบสนองต่อความคิดนี้ ราวกับว่าความปรารถนาที่คุณมีต่อเขาได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นในโทรจิต หรือคุณอาจได้ยินเขาพูดออกมาก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตาม มันเหมาะสมสำหรับคุณและระบบความเชื่อของคุณแล้ว คุณสามารถนำไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันขอแนะนำให้ทำตามขั้นตอนนี้วันละครั้งหรือ2ครั้ง เป็นระยะเวลาประมาณ 5-10 นาที จนกระทั่งคุณสามารถมองเห็นหลักฐานของคุณปรากฏขึ้นในความเป็นจริงทางกายภาพ คุณสามารถทำเช่นนี้ได้ในขณะที่กำลังจะหลับ เพื่อสร้างการประทับไว้ในจิตใต้สำนึกให้ลึกซึ้งมากขึ้น โดยระลึกว่าจิตใต้สำนึกนั้นเชื่อมต่อกันทางพลังงานทั้งหมด อีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้เป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ยังทรงพลังมากอีกด้วย นั่นก็คือ ให้คุณเขียนสิ่งที่คุณต้องการที่จะพูดกับอีกฝ่ายลงบนกระดาษหรือในสมุดบันทึกโดยเขียนแบบย่อๆเท่าที่จะสามารถทำได้ แล้ววางคำเหล่านี้ไว้เบื้องหน้าจ้องมองมันระหว่างที่อยู่ในสภาวะที่เป็นสมาธิ คุณอาจเข้าสู่สภาวะอัลฟาแบบตื้นๆแล้วลองจินตนาการว่าคำเหล่านี้ลอยออกมาจากหน้ากระดาษและส่งไปหาบุคคลที่คุณตั้งใจไว้ หรือคุณสามารถจินตนาการว่าบุคคลนี้กำลังอ่านบางสิ่งโดยคำที่เขียนในนั้นตรงกับสิ่งที่คุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่พวกเขากำลังอ่านสิ่งที่คุณเขียนอยู่ โดยใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเพื่อจดจ่อความสนใจของคุณ จากนั้นใช้ชีวิตต่อไป โดยตลอดทั้งวันคุณอาจเกิดการรับรู้ทางปัญญาญาณว่าบุคคลนี้ได้รับข้อความของคุณแล้วจนมันปรากฏออกมาทางกายภาพ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปมากขึ้นว่าเราสามารถจูนไปสู่ศักยภาพทางปัญญาญาณ จนสามารถเข้าถึงและถ่ายทอดข้อมูลต่างๆได้ที่เหนือกว่าประสาทสัมผัสทั้ง5ทางกายภาพ ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับประสบการณ์ทางโลกกายภาพ แต่เราก็มีโลกอื่นที่สามารถเข้าถึงได้โดยใช้สัมผัสในแบบอื่น โลกที่จะช่วยให้เราสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่และประสบการณ์ของเราในแบบที่แผ่ขยายมากขึ้น เมื่อมีการฝึกฝนจิตใจของเราแล้วมันจะกลายเป็นเลนส์ให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ในโลกต่างๆ โทรจิตและการถ่ายทอดความคิดจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในจิตใจของเราและเมื่อถูกใช้อย่างเหมาะสมมันจะสามารถช่วยเหลือเราในการดลบันดาลชีวิตของเราให้เป็นไปในแบบที่ตั้งใจและทรงพลังมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามมาจนจบขอบคุณสำหรับการกด Subscribe การส่ง Super Thanks น่ารักน่ารักมาให้และการสมัครเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะครับผมสามารถมีกำลังใจในการทำคลิปทุกวันได้ก็เพราะมีคนคอยติดตามอยู่นี่แหละครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีนะครับ